สำหรับวิธีการรักษามะเร็งเต้านมนะครับเราก็มีหลักการใหญ่ๆอยู่2หลักนะครับก็คือหลักง่ายๆก็คือกำจัดเซลล์มะเร็งที่เป็นต้นกำเนิดก็คือในบริเวณที่เป็นก่อนนะครับหลักต่อไปก็คือเราจะพยายามกำจัดเซลล์มะเร็งที่มันกระจายไปยังบริเวณอื่นอย่างเช่น ต่อมน้ำเหลืองหรือว่าไขกระดูกหรือว่าตับนะครับวิธีที่ผมจะพูดถึงวิธีแรกก็คือวิธีการผ่าตัดนะครับวิธีการผ่าตัดมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นการกำจัดเซลล์ต้นกำเนิดของมะเร็งนะครับซึ่งวิธีการผ่าตัดก็มีอีกหลายๆแบบซึ่งแต่เดิมเนี่ย ถ้าเกิดดูจากภาพนะครับแต่เดิมเนี่ยเราจะพัฒนาเริ่มตั้งแต่ใช้วิธีเดิมที่เราเรียกว่า radical mastectomy ซึ่งจะเป็นการตัดมะเร็งที่อยู่ในเต้านมรวมทั้งเต้านมออกนะครับ ตัดกล้ามเนื้อที่ช่องอกและก็เลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ซึ่งวิธีการนี้ณปัจจุบันเราไม่ค่อยนิยมกันแล้วล่ะครับเพราะว่าการตัดกล้ามเนื้อที่บริเวณช่องอกเนี่ยมันจะทำให้เกิดความพิการแล้วก็ดูไม่สวยครับต่อมาเราก็มีการพัฒนาโดยการผ่าตัดอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า modified radical mastectomy ซึ่งวิธีนี้ เราจะตัด ตัวเต้านมออกทั้งเต้าร่วมกับการเลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ข้างนั้นนะครับแต่ว่าเราจะเก็บกล้ามเนื้อทิ้งไว้นะครับพวกนี้จะไม่ทำให้เกิดความพิการแล้วถ้าเกิดผู้ป่วยหายดีแล้วเราอาจจะมาทำการเสริมเต้านมได้ทีหลังนะครับ ส่วนวิธีต่อมาก็คือ ตัดเฉพาะ เต้านมออก แล้วก็ ไม่เลาะต่อมน้ำเหลืองออกนะครับซึ่งวิธีนี้เคยมีการใช้อยู่แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ วินิจฉัยได้ว่าต่อมน้ำเหลือง มันมีเซลล์มะเร็งกระจายไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวิธีนี้เราจะใช้ในกรณีที่เป็นเนื้องอกที่มันไม่ใช่เป็นเนื้อร้ายอะครับผมส่วนวิธีการตัดมะเร็งเฉพาะก้อนที่อยู่รอบๆออกไปเนี่ยเราจะใช้ สำหรับมะเร็งที่เป็น มะเร็งที่ไม่รุนแรงและก็มะเร็งที่มีขนาดเล็ก ซึ่งพวกนี้เราสามารถจะ ใช้ในกรณีที่ ผู้ป่วยต้องการเก็บรักษาเต้านมเอาไว้และไม่อยากตัดเต้านมไปนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้เรายังมีการผ่าตัดอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า sentinel node sampling ก็คือฉีดสารหรือสารเคมีเข้าไปในบริเวณ ตัวมะเร็งแล้วก็ไปเลาะเอาต่อมน้ำเหลืองบริเวณที่มะเร็งกระจายเข้าไปแล้วเอามาตรวจดูว่ามันมีมะเร็งกระจายไปหรือเปล่านะครับนี่คือวิธีแรกของการผ่าตัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการผ่าตัดแต่ละรูปแบบนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยด้วยขึ้นอยู่กับ 1. ความรุนแรงของตัวมะเร็งเอง 2. ขนาดของก้อนมะเร็ง 3. ขนาดของเต้านมของผู้ป่วยว่าหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วมันทำให้เกิดความผิดปกติหรือการเบี้ยวบิดของตัวเต้านมหรือเปล่านะครับซึ่งพวกนี้เราจะต้องมาปรึกษากับแพทย์อีกทีหนึ่งสำหรับวิธีการผ่าตัดแล้วเนี่ย ปัญหาแทรกซ้อนที่เกิดหลังผ่าตัดก็มีตั้งแต่ระยะหลังผ่าตัดใหม่ๆแล้วก็ในระยะ ยาวนะครับซึ่งระยะใหม่ๆก็มีตั้งแต่ 1 มีเลือดออกนะครับมีต่อมน้ำเหลืองแผลติดเชื้อหรือว่า มีอาการชาบริเวณปลายมือ นะครับซึ่งพวกนี้ บางครั้งเนี่ยในขณะที่ผ่าตัดมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเส้นประสาทแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับพวกนี้มันจะสามารถกลับมาได้เป็นปกติภายใน 2-3 เดือนครับ แต่ว่าบางครั้ง การผ่าตัด อาจจะทำให้ตัดกล้ามเนื้อบริเวณที่อยู่ตรงรักแร้นะครับและก็ทำให้เกิดมีอาการชาบริเวณท้องแขนเราอาจจะพบได้ตรงนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับต่อมาวิธีที่2ก็คือการใช้วิธีรังสีรักษานะครับ รังสีรักษาเป็นการกำจัดมะเร็งเฉพาะที่ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับการผ่าตัดนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราใช้แสงในการ ทำลายเชื้อมะเร็ง เราจะใช้ในกรณีนี้เมื่อไหร่ก็มาเรามักจะใช้ในกรณีที่ว่าการผ่าตัดเนี่ยทำได้ไม่สำเร็จอย่างเช่นตัวมะเร็งใหญ่เกินไปชิดกับผิวเกินไปจนเวลาเราผ่าตัดเสร็จปุ๊บเราไม่สามารถเอาเนื้อทั้งสองอันนี้มาติดกันได้ เราก็อาจจะต้องยอมที่จะตัดเนื้อให้ชิดมะเร็งและหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาฉายแสงทีหลังนะครับซึ่งข้อบ่งชี้ใหญ่ๆส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในกรณีที่มะเร็งมากกว่า5เซนนะครับมีต่อมน้ำเหลืองไปที่รักแร้ประมาณ4ต่อมแล้วนะครับหรือว่ามะเร็งกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองมะเร็งกระจายไปที่เส้นเลือดและอีกอันที่ณปัจจุบันที่เราเป็นข้อบ่งชี้ในการใช้ก็คือในกรณีที่การผ่าตัดแบบ รักษาเต้านมเก็บไว้พวกนี้ต้องฉายแสงทุกรายครับสำหรับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดในระยะยาวนะครับสำหรับการผ่าตัดกับการฉายแสงนี่จะคล้ายๆกันภาวะแทรกซ้อนที่เรากลัวมากที่สุดก็คือแขนบวมซึ่งลักษณะแขนบวมพวกนี้มักจะเกิดจากการอุดตันของท่อน้ำเหลือง สำหรับการผ่าตัดมันอาจจะทำให้เกิดพังผืดและการฉายแสงก็ทำให้เกิดการ เกิดพังผืดและไปเกิดการอุดตันของท่อน้ำเหลืองแล้วทำให้แขนข้างนั้นบวมซึ่งพวกนี้ เราควรหลีกเลี่ยง และก็ป้องกันไม่ให้มันเกิด โดยวิธีการผ่าตัดเราอาจจะหลีกเลี่ยงโดยหลังผ่าตัดแล้วเราหมั่นเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังหรือขยับแขนข้างนั้นเยอะๆนะครับเรื่องที่2อย่าพยายามให้พยาบาลวัดความดันในแขนข้างนั้นอย่าเจาะเลือดในแขนข้างนั้นพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ แขนข้างนั้นมีภาวะการติดเชื้อ นอกจากนี้สำหรับคุณแม่บ้านที่ต้องทำอาหารทำกับข้าวนะครับการเข้าครัวแล้วแขนข้างนั้นเนี่ย สัมผัสกับภาวะหรืออากาศร้อนก็จะทำให้ส่งเสริมที่ทำให้เกิดการแขนบวมขึ้นการใส่เครื่องประดับในแขนข้างนั้นก็ควรหลีกเลี่ยงได้เช่นกันนะครับ ต่อไปเราก็มาดู การรักษาอันต่อไปก็คือการใช้สารเคมีบำบัดนะครับสารเคมีบำบัดเป็นการรักษาเซลล์มะเร็งที่กระจายไปตรงบริเวณอื่นๆซึ่งสารเคมีเนี่ย ไม่ได้มีชนิดเดียวนะครับในปัจจุบันมีหลายชนิดมากซึ่งการเลือกสารเคมีแต่ละชนิดในการรักษาแต่ผู้ป่วยแต่ละรายของผู้ป่วยเนี่ยขึ้นอยู่กับแพทย์พิจารณาความรุนแรงของตัวมะเร็งเองการตอบสนองของตัวมะเร็งเองนอกจากนี้เรายังพิจารณาถึงอายุของผู้ป่วยด้วยเพราะว่า สารเคมีบำบัดพอเราให้ไปปุ๊บเนี่ยภูมิคุ้มกันจะค่อนข้างต่ำลง เพราะฉะนั้นเราจะมักจะไม่นิยมให้ในผู้ป่วยที่สูงอายุนะครับ และสารเคมีบางตัวมีผลต่อหัวใจด้วย ในผู้ป่วยบางราย เราก็ต้องพิจารณาหลีกเลี่ยงสารเคมีตัวนั้น เพราะฉะนั้นมีอีกหลายปัจจัย ที่ส่งเสริมแล้วก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีบางตัว เพราะฉะนั้นการให้สารเคมีเนี่ยจะต้องอยู่ในการควบคุมและปรึกษาระหว่างตัวแพทย์เองกับตัวคนไข้ และพิจารณาว่าจะใช้ตัวไหนในการ ให้นะครับ ต่อมาก็เป็นการใช้ฮอร์โมน ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรามีความนิยมในการใช้มากยิ่งขึ้น ฮอร์โมนแต่เดิมเนี่ยเรามักจะใช้ในผู้ป่วยที่ หมดประจำเดือนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยไปตรวจดูว่ามันตอบสนองต่อฮอร์โมนหรือเปล่า ตัวฮอร์โมนที่เราให้ไปเนี่ยจะทำหน้าที่ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้มีการเจริญเติบโตเกิดขึ้นนะครับ เพื่อ เรามักจะนิยมให้เพื่อป้องกันการเกิดซ้ำของตัวมะเร็ง แต่ ตัวฮอร์โมนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะให้ในผู้ป่วยทุกรายนะครับ เราจะต้องเอาตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยไปตรวจดูก่อนว่าตัว มะเร็งเนี่ยมีตัว receptor หรือมีตัวรับ กับตัวฮอร์โมนที่เราจะให้ไปหรือเปล่านะครับ ณ ปัจจุบันเรายังมีการคิดค้นอะไรใหม่ๆขึ้นมา เช่นการใช้ monoclonal antibody มาใช้รักษาตัวมะเร็งเองนะครับ ซึ่งพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องกำหนดอายุของผู้ป่วยหรือภาวะ วัยหมดประจำเดือน เราแค่เอาตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยไปตรวจดูว่ามีตัว receptor ตัวนี้หรือเปล่า แล้วเราก็ให้ยาตัวนั้น แต่ตัว monoclonal antibody ณ ปัจจุบัน มีราคาค่อนข้างแพงครับ จะเห็นว่าการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยจะมีวิธีการรักษาที่หลายแบบและหลากหลาย เพราะฉะนั้นในผู้ป่วยแต่ละราย ระยะของผู้ป่วยในแต่ละราย ถึงแม้จะเหมือนกันนะครับ แต่วิธีการรักษาอาจจะแตกต่างกันได้ มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเลย ซึ่ง ปัจจัยจากตัวผู้ป่วยเอง ตัวผู้ป่วยอายุเยอะหรืออายุน้อยนะครับ ผู้ป่วยหมดประจำเดือนไปแล้วหรือยังนะครับ ผู้ป่วยมีสุขภาพแข็งแรงหรือไม่ แล้วก็ผู้ป่วยมีความทนทานต่อการให้ยาหรือวิธีการรักษาในแต่ละแบบ หรือเปล่านะครับ อันที่2ก็คือตัวเซลล์มะเร็งเอง ความรุนแรงของตัวเซลล์มะเร็ง ขนาดของเซลล์มะเร็ง ตัวเซลล์มะเร็ง กระจายไปที่ผิวหนังแล้วหรือยัง ตัวมะเร็งกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วหรือยังนะครับ พวกนี้เป็นปัจจัยส่งเสริมทั้งหมดที่ทำให้มีวิธีการรักษาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาแต่ละครั้งตัวผู้ป่วยเองต้องให้ความร่วมมือกับแพทย์ แล้วก็ปรึกษากับแพทย์ ศึกษาวิธีการรักษานั้นๆ และคุยกับแพทย์ถึงวิธีการรักษานั้นๆ และร่วมและช่วยกันหาแนวทางและวิธีการรักษา เพื่อป้องกันไม่ให้มะเร็งกลับมาเป็นซ้ำอีก แต่ถ้าเกิดว่าการรักษาที่ได้คุยกันไว้แล้ว พอรักษาไปแล้วมันล้มเหลวหรือว่าตัวมะเร็งไม่ตอบสนองต่อวิธีการรักษาที่เราให้ไปเราก็ต้องคุยกันใหม่แล้วก็หาวิธีการรักษาที่เหมาะสมต่อไปทางที่ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความสงสัย หรือว่าไม่แน่ใจในวิธีการรักษาให้ปรึกษาแพทย์ที่ทำการรักษาของเราแล้วก็ทำการศึกษารายละเอียด ในการรักษานั้นๆครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับคำตอบของคุณหมอเกี่ยวกับการดูแลรักษาเจ้าโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะ
แต่วันนี้นะคะฝนก็มีคำถามนะคะซึ่งจะมาถามคุณหมอซึ่งเป็นประเด็นหลักของวันนี้นะคะก็มีความเชื่อค่ะที่ว่าผู้หญิงอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าแต่งงานเร็วแล้วก็มีลูกไวเนี่ยจะช่วยลดอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็งอะค่ะอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับมะเร็งเต้านมนะคะเขาเคยมีการศึกษามาแล้วค่ะว่าถ้าเปรียบเทียบคนที่แต่งงานเร็วมีลูกก่อนอายุ 30 ปีกับคนที่แต่งงานแล้วก็มีลูกหลังอายุ 30 ปีนะคะพบว่าคนที่มีลูกก่อนอายุ 30 ปีเนี่ยจะลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะแต่ถ้าอายุ 30 ปีขึ้นไปแล้วเพิ่งมีลูกคนแรกนะคะก็จะมีความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมมากกว่าค่ะ แล้วก็จะมีอีกอย่างกรณีที่เขาจะศึกษาก็คือคนที่มีลูกกับคนที่ไม่มีลูกเลยนะคะก็พบว่าคนที่ไม่เคยตั้งครรภ์ไม่เคยมีลูกเลยเนี่ยอันนั้นก็จะมีความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมมากกว่า คนที่มีลูกแล้วอะค่ะ
เพราะว่าเหมือนตอน เรามีลูกนี่คือต้องให้น้ำนมลูกอะไรอย่างงี้
ค่ะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเต้านมในช่วงที่มีการ ตั้งครรภ์แล้วก็เปลี่ยนแปลงในช่วงให้นมบุตรนะคะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เกิดขึ้นก่อนอายุ 30 เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมได้ดีกว่าค่ะ
ในที่สุดนะคะเราสองคนก็เข้าใจและก็ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักทีนะคะฝน
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ที่จะมีแต่เราสองคนที่เข้าใจนะคะก็คุณผู้ชมทางบ้านที่ได้ชมวันนี้ก็คงจะเข้าใจเรื่องนี้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงวัชราภรณ์วีรกุลสูตินรีแพทย์โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ที่มาให้คำตอบดีๆกับเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่เวลาเรื่องความรู้เรื่องสุขภาพของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเรายังจะมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะฝากถามคุณหมอมาอีกเช่นเคยค่ะ
คราวนี้เขาถามมาว่าอะไรคะฝน
คุณผู้ชมทางบ้านนะคะเขาฝากถามมาว่าเขาเนี่ยมีอาการท้องเสียเป็นประจำท้องผูกเป็นประจำก็เลยจะสนใจวิธีการฝังเข็มอะค่ะคราวนี้เขาก็เลยอยากรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างแล้วว่าวิธีการรักษาฝังเข็มแบบเนี้ยจะช่วยเรื่องอะไรได้อีก
หรอแล้วฝังเข็มนี่มันเป็นยังไงอะฝนบอกเคซี่มาเลยดีกว่า
ไม่บอกค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาชมในช่วงหน้านะคะห้ามพลาดค่ะ